สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรา
Let's warm up.
มาเล่น Free Fire กันนะคะ เราจะเล่นในโหมด 4v4 ทะเลทรายนะคะ เราจะเชิญมาก่อนนะคะ ถ้าไม่ตอบก็ไม่ โอเคค่ะ เราจะส่งวิธีทีมไปนะคะ แล้วเราจะเริ่มเกมเลยนะคะ นี่นะคะ เข้ามาเกมแล้วค่ะ เราจะโหลดนานนิดนึงนะคะ เราจะใช้บัญชี18นะคะ รอบแรก รอบนี้ใส่เติมเยอะอยู่นะคะ โดนไปแล้วค่ะ นัดแรกมีคนโดนไปแล้วค่ะ นัดแรก นะคะ เราจะตามคนนั้นไปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน คนนี้ก็เล่นโหดนะ โอ้ชนะแล้ว คนนี้เหมือนเก็บเยอะมากเลยนะคะ โห มีคนหนึ่งโหลดเนี้ยคิวเยอะจังนะคะ ถ้าเมย์ใช้เป็น P90 นะคะ นี่เลยอย่าทำตัวเลยค่ะ ทำแต่เบาๆได้ไหมครับ เนี่ยค่ะ เขาจะเต็มตัว อุ้ยเราซื้อระเบิดมือเลยค่ะเหลือ เขาจะตามคนนี้ไปเหมือนเดิมนะคะ ถ้าไกลๆแบบนี้ก็คนทุกคนก็มีทุกคนนะคะ โห สงสัยคนนี้เขาน่าจะเล่นมานานแล้วค่ะ รู้สึกว่าโหดๆอยู่นะ ล้มสองลุกไม่ขึ้น ตอนนี้เราเหลือ2คนที่นะคะ ตอนนี้เลือดเรายังเต็มอยู่เลยค่ะ ที่เขา โหเสียดายค่ะทุกคนลืมเติมเลือดเลยอะค่ะ เอ้ยเติมเลือดค่ะผู้ผิด เสียดายลืมเติมเลือดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้นะคะจะซื้อแป้ง ที่ก็อยู่เหมือนเดิมแล้วกันค่ะ โหได้เงินน้อยกว่าครั้งที่แล้วอีกเลยเฮ้ยเสียใจจัง ตามไฟหน้า ตามเหมือนเดิมอยู่อะ นะคะ ถ้าเสียงบางทีพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีกำลังกินผลไม้ไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ โหเก่งอยู่เนาะ เอ๊ะ ไหนดี ไปช้าฮะ โดนเขาแย่งคิว เฮ้ยโดน ทำเลือดก่อน นี่นะคะ อาจจะไม่เสียงรบกวนจากน้องเรานิดนึงนะคะ อย่าว่ากันนะ
First blood.
เอ๊ะ เหมือนมีมันมาจากนัดนึงข้างหลังอยู่นะ เว้ย มีนัด ยิงหัวค่ะรอบนี้ ตอนนี้หัวไม่แบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ อีกตัวนึงโอ้
วันนี้นะคะพี่มิวเนี่ยก็จะมาเล่าเรื่องผี
ตอนนี้เราสองแล้วค่ะ
เพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยมาคอมเมนต์บอกว่าให้เล่าเรื่องสยองขวัญอยากให้ทำเรื่องผีๆนั่นเองนะคะแต่ว่าไม่ต้องกลัวไปนะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวก็ได้นะ
โอ้ โห
เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันเลยว่าในแบบนี้เนี่ยเป็นยังไงนะซึ่งในแบบนี้นะคะ
นะคะ นะคะ
หลายเรื่องมากๆนะ อย่างเรื่อง
ตาคนนี้เป็นเหมือนเดิมนะคะ
พี่มิวเนี่ยเคยเล่าไปแล้ววันนี้จากน้องมิวนะคะที่เคยทำคลิปไปแล้วโอเคแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะพี่มิวก็จะมาสุ่มดูว่า พี่นิวเนี่ยจะมาเล่าเรื่องใหม่นั่นเองนะงั้นเรื่องที่ ชื่อเรื่อง You Are Not Alone
หูรอบนี้
First blood.
มีคนใช้ปืนแรงเหรอครับ
Double kill.
นะคะ
มีแล้วมีแล้ว มาว่าได้มีฆาตกร ออกมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวหมู่บ้านของเรา
อ่ะ โอเคค่ะ
ระวังตัวด้วย ระวังตัวอย่างนั้นเหรอไร้สาระน่ะฆาตกรน่ะมันจะมาอยู่ในบ้านเราได้ยังไง
นี่นะคะ
จะเข้ามาได้ยังไงในเมื่อบ้านเราล็อกดีขนาดนี้เนี่ยฉันง่วงแล้วอะ
เธอการนะคะ
ดีกว่า ไร้สาระเหงาเลยก็ไม่รู้บ้านชะมัดเลยเนี่ยมาเยี่ยมเพื่อนก็ไม่มา
แล้วก็ ทำแบบนี้นะคะ
เราคงต้องวางใจแล้วแหละมาแล้ว
นี่ค่ะ
ของฉัน
ตามไปตามไปตามไป
ทีแล้วเนี่ย
ตามไปแบบเลยติดๆเลยค่ะ
ไกลมากเลยจริงๆเลยเนี่ย
มีคนช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าผีก็ฉีดหรือสกา อะไรแบบว่าไม่ใช่ดีกว่า
First blood.
นะคะ นี่นะคะ อุ้ยมาผิดทาง เพื่อนๆจริงๆอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่เราขอใช้มือนิดนึงนะ
ฉันไง ฆาตกร แกไม่ได้
โห ทีมนั้นมันเหลือสองทีมแล้วก็
ฉันเนี่ย
เหลือสองนะคะ
นี่มัน
แต่คิดว่าน่าจะคิวเพื่อนหนูไปเลย คิวหนูน่าจะไม่ค่อย
รีบมาทำไมฉันเนี่ย
อุ้ยใช่ <coughs> แต่ว่าไม่ โอ้ <coughs> นี่ค่ะ
แต่ไม่แคร์ก็ไม่ดีนะ
9%
ลมเย็นแบบไม่
แบตเหลือ 69%
แน่นอน
ฮะ
เอาแน่นอน
เสร็จปั๊บ
Double kill.
หูได้ยับหมดเลยอะค่ะเสียดายรูปนี้จัง โถ หาสักหนึ่งค่ะหนึ่งนะคะ แต่ดีนะคะเท่านี้มันไม่ใช่อะไรเลยนะคะ
ไม่ได้อะไร
เอเคนะคะ ไอว นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ อันนี้นะคะ นี่นะคะอันแบบนี้นะ วิ่งไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไม่รู้ทีวีหรือจะได้
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งเลยนะคะ
ต้องให้เสร็จเร็ว
วิ่งนะคะวิ่ง วิ่ง โอ้ทีมนู้นมี แววนะคะว่าจะชนะลองดู ง่ายดี ก็แบบ มันมีการดูข้างบน นะคะก็แบบ ต้อง ไปแยกนะคะเป็นทีมนะคะ มาดูกันนะว่าจะเป็นไหม ปืนไม่ ยิงไหม นี่นะคะ นี่เดียวทุกคนนะประมาณนี้ นี่นะคะอาจจะมีเสียงนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะแล้วก็จะ เพื่อนคนนี้ โห ยิงแล้วเหรอสิเฮ้ยคนที่เรายิงอ่ะ โดนชุบไปแล้วเหรอ เรียบร้อย ใส่ขึ้น จะรู้ เนี่ยค่ะ โอ้ 3 3 2จะรอดไหมนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ใช่ไหม
Double kill.
โอ้เสียดายนะคะรอบนี้ แพ้นะเสียดายจริงเลยนะ โอ้ คนนี้สังหารเยอะสุด โอ้เสียดายเนาะ นิดเดียวเลยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย